สวัสดีค่ะ กลับมาพบแม่บุ๋มอีกครั้งนะคะจากช่อง Jarunee สะใภ้นอร์เวย์นะคะ มาพบกับแม่บุ๋มคนเก่าคนเดิมนะคะ เมื่อนี้แม่บุ๋มก็ขอสวัสดีทุกทุกคนนะคะ ที่กดติดตามแม่บุ๋มนะคะ ที่แล้วก็เอ็นดูน้องสองคนนะคะ คือน้องยูฮาเนตกับน้องยูนาลีซาด้วยค่ะ ขอขอบคุณป้าป้าพี่พี่นานาอาอานะคะ ที่กดเข้ามากดติดตามค่ะ ช่อง Jarunee สะใภ้นอร์เวย์ค่ะ เมื่อนี้แม่บุ๋มนะคะกะสีพาพ่อแม่พี่น้องมาชมจุดชมวิวของประเทศนอร์เวย์ค่ะ คือแม่บุ๋มอยากอวดว่าสันเถอะค่ะ ว่าประเทศเพิ่นงามขนาดไหนนะคะว่าบรรยากาศสวยแฮงเมื่อนี้แม่บุ๋มขับรถคนเดียวค่ะ ก็เลยมีเวลาว่างที่เสียได้โชว์พ่อแม่พี่น้องนะคะว่าบ้านเพิ่นอ่ะมันงามขนาดไหนค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ แม่บุ๋มมาขับรถสิไปเมืองคริสเตียนซานนะคะ ก็เลยเห็นวิวสวยๆก็เลยจอดถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ อันนี้นะจ๊ะที่นี่เขาสิเฮ็ดสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ค่ะ เพราะว่าเขาสิเฮ็ดถนนตัดถนนใหม่ค่ะ จากเมืองคริสเตียนซานไปถึงจนเมืองสตาวางาค่ะ เบิ่งวิวสวยๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะบ้านเขาน่ะงามงามเด้อค่ะ งามแฮงบรรยากาศก็ดีค่ะ บ้านเฮากะสิเอิ้นบ้านหลังเขาบ่หรือว่าบ้านหน้าเขา สวยค่ะสวยสวยบรรยากาศค่ะ เบิ่งบรรยากาศก่อนนะคะ เสียงรถกะสิดังแน่นะคะ เพราะว่ากะอยู่ข้างถนนค่ะ เป็นหม่องที่แบบว่าให้พักก่อนค่ะ พักสวนชมวิวนะคะ ไปจ้าแม่บุ๋มกะสิขับรถต่อเด้อค่ะ จุดนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะคะแม่บุ๋มมาขับรถผ่านจอดอีกแล้วค่ะ อยากจะให้พี่น้องได้เข้าไปชมกันนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่สวยค่ะสำหรับพาลูกๆมาปิกนิกกันค่ะ เข้าไปเบิ่งเลยนะจ๊ะเนาะแม่บุ๋มกับพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะบรรยากาศมันงามนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะคือพาลูกๆมาเล่นน้ำเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำจืดค่ะแล้วก็เห็นบ่ค่ะ อันนั้นแค่ฮีตาจ้าจ้าแค่บ้านพักตั้งอากาศค่ะเจ้าจ้าบ้านพักตั้งอากาศจ้าแม่บุ๋มกับมักเว้าผิดดีดีเนาะแต่ข้าเจ้าบ่ได้อยู่เด้อค่ะ แค่มาพักผ่อนนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ สวยบ่คะแต่ว่าข้าเจ้ากับมีโต๊ะนะคะ ให้นักท่องเที่ยวหรือใครขับรถผ่านไปผ่านมาค่ะนั่งพักผ่อนนะคะป้าดผู้เดียวมาดอกไม้ไว้ทาแม่บุ๋มคะเนี่ยแม่บุ๋มคือมาผู้เดียว ตรงนี้ก็คือบ่มีไผเอาดอกไม้มาไว้ถ่าแม่บุ๋มพร้อมค่ะก็ขอบคุณนะคะ แม่บุ๋มก็เว้าไปสันละค่ะ <laughs>